สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Ai Station ครับ ก็วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของกติกากีฬาแฮนด์บอล กีฬาแฮนด์บอลเนี่ยมันมีกติกาอะไรบ้างที่คนจะเริ่มเล่นควรจะรู้นะครับ หรือรวมกระทั่งถึงนักเรียนที่เรียนในรายวิชาแฮนด์บอลนะครับ ควรจะทราบเป็นพื้นฐานเอาไว้ ก็ถ้าเกิดพบว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Ai Station เอาไว้ กด Subscribe ผมด้วยนะครับอ่ะไปรับชมคลิปกันเลยครับ ไปครับ กีฬาแฮนด์บอลเป็นกีฬาที่พัฒนามาจากกีฬาฟุตบอลนะครับ ก็เพียงแค่เปลี่ยนจากการใช้เท้าในการเล่นลูกบอลมาเป็นใช้มือ ซึ่งในอดีตแรกเริ่มเนี่ยกีฬาแฮนด์บอลก็มีจำนวนผู้เล่น สิบเอ็ด คน แต่ว่าพอถูกการปรับพัฒนามาตอนนี้ผู้เล่นในสนามไม่เกิน เจ็ด คนนะครับ การแพ้ชนะของกีฬาแฮนด์บอลเราจะวัดกันที่การทำประตูนะครับ ว่าฝ่ายใดทีมใดทำประตูได้มากกว่า ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะการแข่งขันไป โดยกีฬาแฮนด์บอลเนี่ยจะมีสนามแข่งขันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความยาว สี่สิบ เมตร มีความกว้าง ยี่สิบ เมตร ประกอบไปด้วยพื้นที่เขตประตู สอง เขต และเขตผู้เล่น หนึ่ง เขต เขตประตูถูกกำหนดขอบเขตโดยเส้นเขตประตู หก เมตร ซึ่งเส้นเนี่ยจะนับเป็นเขตของประตูด้วย เส้นต่างๆในสนามก็จะประกอบไปด้วยเส้นส่งลูกกินเปล่า หรือว่าที่เรียกว่าเส้น เก้า เมตร มันจะมีลักษณะเป็นเส้นปะ เส้น เจ็ด เมตร หรือเส้นโยนโทษจะมีความยาวอยู่ หนึ่ง เมตร อยู่ด้านหน้าของเขตประตู เส้นควบคุมผู้รักษาประตูหรือเส้น สี่ เมตร มีความยาว สิบห้า เซนติเมตร เส้นกลางสนามที่เป็นเส้นเชื่อมระหว่างจุดกึ่งกลางของเส้นข้างทั้งสองเส้น เส้นเปลี่ยนตัวครับ เป็นส่วนหนึ่งของเส้นข้าง แต่สำหรับแต่ละทีมเนี่ยจะมีพื้นที่ขยายออกไปจากเส้นกลางสนามไปด้านข้าง สี่จุดห้า เมตร โดยมีเส้นขนานกับกึ่งกลางสนามเนี่ยยาวเข้าไปในสนามและออกมานอกสนามด้านละ สิบห้า เซนติเมตร สำหรับเวลาในการแข่งขันนะครับ กีฬาแฮนด์บอลจะแบ่งออกเป็น สอง ครึ่ง ครึ่งละ สามสิบ นาที หากมีการต่อเวลาพิเศษจะต่อ สอง ครึ่งครับ ครึ่งละ ห้า นาที การขอเวลานอกของแต่ละทีมสามารถขอได้ทีมละ หนึ่ง ครั้งต่อครึ่งการเล่นครับ การขอเวลานอกแต่ละครั้งจะมีระยะเวลาประมาณ หนึ่ง นาที สำหรับลูกบอลที่ใช้ในการแข่งขันครับ ลูกบอลจะต้องทำจากหนังหรือวัสดุสังเคราะห์ เป็นทรงกลมพื้นผิวจะต้องไม่เงาหรือลื่น ขนาดลูกบอลมี สาม ขนาดครับ เบอร์สามเป็นการแข่งขันประเภททีมชายนะครับ หรือเป็นเยาวชนชาย สิบหก ปี ส่วนเบอร์สองเนี่ยเป็นสำหรับทีมหญิง หรือเยาวชนหญิงอายุ สิบสี่ ปีขึ้นมา และยังใช้กับผู้ชายในเยาวชน สิบสองถึงสิบหก ปี เบอร์หนึ่งเป็นเบอร์เล็กนะครับ ใช้สำหรับเยาวชนหญิง แปดถึงสิบสี่ ปี และเยาวชนชาย แปดถึงสิบสอง ปี กติกาที่ควรจะรู้ในกีฬาแฮนด์บอล จำนวนผู้เล่นทีมหนึ่งมีผู้เล่น สิบหก คน เป็นผู้เล่นในสนามไม่เกิน เจ็ด คน ผู้เล่นที่เหลือจะเป็นตัวสำรอง โดยผู้เล่นในสนามหนึ่งคนจะมี เป็นผู้รักษาประตู หรือจะไม่มีก็ได้ ซึ่งสามารถสังเกตได้จากสีเสื้อของผู้เล่นครับ ผู้เล่นจะสีเสื้อเดียวกัน ผู้รักษาประตูจะสีเสื้อแตกต่างจากผู้เล่น การเปลี่ยนตัวผู้เล่นในกีฬาแฮนด์บอลสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเลยครับ แต่จะมีข้อบังคับอยู่ว่าผู้เล่นจะต้องเปลี่ยนในเขตการเปลี่ยนตัวของทีมตัวเองเท่านั้น กติกาข้อถัดไปผู้รักษาประตู อนุญาตให้ผู้รักษาประตูสัมผัสบอลได้ทุกส่วนของร่างกายในขณะป้องกันภายในเขตประตู เคลื่อนที่พร้อมกับลูกบอลในเขตประตูได้อย่างอิสระ และไม่อนุญาตให้นะครับนำบอลออกนอกเขตประตูไปพร้อม กับตัวผู้รักษาประตูเอง หรือสัมผัสลูกบอลที่วางอยู่ ในเขตผู้เล่น โดยขณะที่ผู้รักษาประตูยังอยู่ในเขตของประตูจะไม่สามารถกระทำได้ หรือแม้กระทั่ง ผู้รักษาประตูไปอยู่ในเขตผู้เล่น และนำบอลจากเขตผู้เล่นกลับเข้าสู่เขตประตูโดยตรงก็ไม่ได้ เขตประตูก็จะเป็นเขตที่มีเพียงผู้รักษาประตูคนเดียวเท่านั้นที่จะเข้าเขตนี้ได้ สำหรับการเล่นลูกบอล กีฬากีฬาแฮนด์บอลเนี่ยอนุญาตจะให้จับลูกโยน หยุดผลัก ตีลูกโดยใช้มือแขนศีรษะลำตัว ต้นขา สามารถถือลูกบอลไว้ได้สูงสุด สาม วินาที และก้าวไปพร้อมกับลูกบอลได้สูงสุด สามก้าว การกระดอนลูกบอลหรือการเลี้ยงลูกเนี่ยจะพิจารณาเมื่อผู้เล่นใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งของ ร่างกายที่อนุญาตสัมผัสลูกบอลในทิศทางที่ลูกบอลลงสู่พื้น หลังจากลูกบอลได้สัมผัสผู้เล่นคนอื่นหรือประตูจะอนุญาตให้ผู้เล่นได้เลี้ยงบอล และจับไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง ไม่อนุญาตให้ผู้เล่นเนี่ยควบคุมลูกบอล โดยการสัมผัสที่มากกว่าหนึ่งครั้ง หรือ เรียกง่ายๆก็คือการที่เลี้ยงบอลไปแล้วมาควบคุมบอลและก็กลับไปเลี้ยงแล้วมากลับมาควบคุมบอลอีกอันนี้ไม่ได้ ไม่อนุญาตให้ใช้ ส่วนที่ต่ำกว่าเข่าลงไปนะ รวมถึงเท้าเนี่ยเล่นลูกบอล การส่งลูกเริ่มเล่นครับก็จะเสี่ยงทายนะครับทีมที่ชนะในการเสี่ยงทายก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะครอบครองบอลหรือว่าจะเลือกแดนเลย ซึ่งอีกทีมหนึ่งก็จะได้เลือกในสิ่งที่ ทีมที่ชนะการเสี่ยงทายยังไม่ได้เลือก การส่งเริ่มเล่นก็จะต้องเริ่มต้นโดยที่มีเท้าอย่างน้อยหนึ่งข้างอยู่บนเส้นสนามและอีกข้างอยู่ หลังเส้น การส่งนี้รวมถึงการส่งข้างในลูกออกด้วยข้อปฏิบัติในการส่งนะครับข้อปฏิบัติในการส่ง
ผู้ส่ง
ส่งจะต้องอยู่ในจุดที่ถูกต้องสำหรับการส่งลูก การส่งจะต้องเป็นการส่งที่หลุดจากมือผู้เล่นไม่สามารถส่งมือต่อมือได้ ผู้ส่งจะต้องส่งบอลภายในสามวินาที และทุกการส่งลูกทุกจุดในสนามเนี่ยสามารถทำประตูได้เลย การส่งลูกกินเปล่าครับ การส่งลูกกินเปล่าจะ ได้เริ่มเมื่อมีการละเมิดกติกา โดยที่ผู้เล่นละเมิดกติกาจะต้องวางบอลนะครับ ทิ้งบอลถอย ออกมาทันทีนะครับ ในกรณีที่ส่งลูกกินเปล่าใกล้เขตประตู หก เมตรเนี่ย จะต้องถอยมาส่งที่เส้นปะ เก้า เมตร ส่วนผู้เล่นฝ่ายป้องกันก็ต้องถอยห่างจากผู้ส่งอย่างน้อย สาม เมตร การยิงลูกโทษหรือยิง เจ็ด เมตรครับ การยิงลูกโทษเนี่ยจะต้องรีบยิงภายใน สาม วินาทีหลังสิ้นเสียงนกหวีดของผู้ตัดสิน ผู้ยิงจะไม่สามารถ สัมผัสหรือว่าข้ามเส้น เจ็ด เมตรได้ก่อนที่ลูกบอลจะหลุดมือของผู้ยิง และสำหรับลูกออกนะครับ ลูกออกนี่ เราถ้าเกิดในกีฬาแฮนด์บอลถ้าเกิดสัมผัสผู้รักษาประตูออกหลังไป ผู้รักษาประตูจะเป็นผู้ที่ได้เริ่มการส่ง ถ้าสัมผัสผู้เล่น ออกหลังผู้เล่นฝ่ายป้องกัน สัมผัส ผู้เล่นฝ่ายรุกปาบอลมา สัมผัสผู้เล่นฝ่ายป้องกันออกหลังไปจะเป็นการส่งมุมของฝ่ายรุก ส่วนเส้นข้างครับ ใครทำออก ฝ่ายตรงข้ามได้ส่งเขาเล่น การพิจารณาลูกออกในกีฬาแฮนด์บอลจะนำหลักการของฟุตซอลและบาสเกตบอลมาผสมกัน หมายความว่าจะมีเส้นสมมุติขึ้นมาจากเส้นข้างนะครับ ถ้าเกิดลูกออกนอกเส้นข้างไป ผ่านเส้นสมมุติถือว่าบอลออก รวมถึงลูกบอลอยู่ในสนาม แต่ผู้เล่นอยู่นอกสนามและสัมผัสบอลในสนาม ถือว่าบอลออก กติกาข้อต่อไปครับ การถ่วงเวลาการลุก ในกีฬาแฮนด์บอลเนี่ยจะมีเรียกว่า passive play ก็คือสัญลักษณ์ของผู้ตัดสินในเมื่อผู้ตัดสินยกมือขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะต้องรีบทำการลุก เพราะผู้ตัดสินพิจารณาว่า ทีมฝ่ายรุกกำลังถ่วงเวลาการลุกอยู่ โดยมีวิธีการ กำหนดว่าให้ผู้เล่นฝ่ายรุกเนี่ย ส่งบอลได้ไม่เกินหกครั้งครับ จะต้องรีบทำประตูแล้ว หรือจะยิงประตูไปแล้วก็ยังส่งอยู่ ยังไงก็ไม่เกินหกครั้ง จะต้องรีบ ลุกให้เรียบร้อย ไม่งั้นจะเป็นการเสียการครอบครองบอล การได้ประตูกีฬาแฮนด์บอล จะดูที่ว่าลูกบอลได้ผ่านเส้น ของประตูเข้าไปเต็มลูกบอลตามภาพที่ขึ้นมาตรงนี้เลย สำหรับ การเล่นที่ผิดกติกา จะมีการกำหนดอยู่ว่าอนุญาตให้ทำอย่างไร ไม่อนุญาตให้ทำอะไร อนุญาตครับ ปัดปัดลูกบอลในขณะที่ลูกบอลไม่ได้อยู่ในมือฝ่ายตรงข้าม หรือลูกบอลอยู่ในกลางอากาศนั่นเอง ผู้เล่นสามารถปัดได้นะครับ ใช้แขนที่งอเพื่อ ป้องกันไม่ให้ศัตรูผู้ต่อสู้เข้ามาในเขตพื้นที่นะครับ ติดตามผู้เล่นฝั่งตรงข้ามใช้แขนที่งอ นะย้ำว่าเป็นแขนที่งอนะครับ ใช้ลำตัวสกัดกั้นเพื่อแย่งชิงพื้นที่ตำแหน่งอันนี้ทำได้ สิ่งที่ทำไม่ได้ครับ การดึง หรือตีลูกออกจากมือโดยตรงของฝ่ายตรงข้าม อันนี้ไม่ได้ การขัดขวางคู่ต่อสู้ด้วยมือแขนขาหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย เพื่อที่จะผลักคู่ต่อสู้ออกไป รวมถึงการใช้ศอกที่อันตรายนะครับ การจับคู่ต่อสู้ไว้แม้ว่าเขายังมีอิสระที่จะเล่นต่อไป อันนี้ทำไม่ได้นะครับ การวิ่งเข้าหา การกระโดดใส่เข้าหาคู่ต่อสู้ อันนี้ทำไม่ได้ บทลงโทษในกีฬาแฮนด์บอลครับ จะมีการลงโทษอยู่ สาม ลักษณะนะครับ หนึ่งคือการตักเตือนหรือใบเหลือง สอง คือการสั่งพัก สอง นาที และ สาม คือการตัดสิทธิ์หรือใบแดง ซึ่งจะมีข้อ บังคับอยู่นะครับ ว่าผู้เล่นหนึ่งคนไม่ควรได้รับการเตือนหรือใบเหลืองมากกว่าหนึ่งครั้ง ผู้เล่นในทีมไม่ควรได้รับการเตือนมากกว่าสามครั้ง หากเกิดการลงโทษหลังจากนั้น จะต้องเป็นการลงโทษอย่างน้อยคือสั่งพักสองนาที ผู้เล่นที่ได้รับการสั่งพักสองนาทีไปแล้ว ไม่ควรจะได้รับคำเตือนในภายหลังนะครับ ผู้เล่นที่ได้ถูกสั่งพักสองนาที สำหรับตัวผู้เล่นเองเป็นครั้งที่สามจะนำไปสู่การตัดสิทธิ์เสมอ ผู้เล่นที่ถูกตัดสิทธิ์ จะถูกสั่งพักไปสองนาที และไม่สามารถกลับเข้ามาเล่นในสนามได้อีก ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปกติกากีฬาแฮนด์บอล ในการนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ฉัตรชัยแสงสุขีลักษณ์ สมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยครับ ที่เอื้อเฟื้อเนื้อหากติกาของกีฬาแฮนด์บอลมาให้เป็นความรู้ดีๆในคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ